เด็กมารวมพลหน่อยเร็วค่ะ โอ้โหมาอย่างรวดเร็วมาอย่างรวดเร็ววันนี้เด็กๆมากันถึง6คน
โอ้ดีมาก่เลย
นี อ้าวสวัสดีครับเด็ก
สวัสดี
ๆสวัสดีคุณป้าลุงกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีใครมาเล่นกับเราบ้างนะเริ่มจาก
เล่นครับ
เลนมาด้วยครับนี่ต่อมา
อืม
ออสการ์มาครับ
โอ
ออสการ์ก็มาด้วยต่อมา
้
มารุโกะมาค่ะ
มารุโกะเขาก็มาด้วยครับนี่ต่อมา
นิ่งนันมาค่ะ ปั้นมาครับ
ต่อมา
อ้ายมาครับ
อ้ายมาป้าครับ
ค่ะ
มีการละเล่นมาฝากอะไรพวกเราอีกครับ
โอ้วันนี้เป็นการละเล่นที่โบราณมากเลยเป็นการละเล่นที่ทุกคนจะได้เห็นเมื่อถึงปีใหม่สงกรานต์นั่นก็คือหลับตาตีหม้อค่ะ
หลับตาตีหม้อจริงๆแล้วปิดตาตีหม้อกับหลับตาตีหม้อเหมือนกันไหมครับ
ถ้าเราหาวัสดุที่มาปิดตาไม่ได้เราก็ใช้หลับตาแทนเพราะฉะนั้นเราจะเรียกปิดตาตีหม้อหรือหลับตาตีหม้อก็ได้ค่ะ
เพราะสุดท้ายก็ตีหม้อเหมือนกัน
ก็ตีหม้อเหมือนกัน
อ้าวถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เห็นอุปกรณ์แล้วตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะมันจะต้องประกอบด้วยไม้ก่อนที่จะตีหม้อเราก็ต้องมีอุปกรณ์ปิดตา
เป็นผ้าปิดตา
เป็นผ้าปิดตาค่ะ
นี่ ถ้าขาดสิ่งนี้เป็นปิดตาตีหม้อไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
นั่นก็คือ
หม้อเพื่อให้เกิดความสนุกเราจะแบ่ง2ทีมพอเราแบ่ง2ทีมปุ๊บขอตัวแทนทีมละ1แล้วผูกตา ค่ะตอนนี้ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ผูกตาเราจะต้องเป็นคนที่บอกทิศทางให้เพื่อนว่าหม้อที่ทีมตัวเองจะไปตีอยู่ตรงไหนจะต้องเดินกี่ก้าวซ้ายหรือขวา อันนี้คือผู้บอกนำทาง เพราะว่าถูกปิดตาแล้วเพื่อนถูกปิดตาแล้วมองไม่เห็นค่ะฟังแต่เสียงอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เพื่อนบอก คือตำแหน่งไหน
ตอนนี้ลูกพี่ปั้นได้ทีมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีลูกน้องออสการ์
ค่ะ
กับลูกน้องมารุโกะส่วนลูกพี่อ้าย ลูกน้องเราคือใครนิกนานกับ เลน
ลูกพี่จะตีเองหรือจะให้เลือกลูกน้อง
ให้ลูกพี่ตี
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 ได้เลยค่ะ
ลูกน้องต้องเป็นคนบอก
ตอนนี้แต่ละคนจะต้องยืนในตำแหน่ง ที่จะต้องเดินไปได้นะคะ เราจะต้องให้ฝ่ายตรงข้ามมาหมุนยืนจับไว้ตอนนี้เราจะต้องมีอาวุธค่ะหม้ออยู่ตรงหน้าแล้วนะคะตอนนี้ให้ฝ่ายตรงข้าม ดูซิลูกทีมเราจะมีหน้าที่บอกเราแล้วค่ะว่าหม้ออยู่ตรงไหน
เด็กๆพร้อมไหม เอาล่ะเด็กๆพร้อมแล้วเริ่มตีหม้อ
ซ้ายมือตัวเองผิดหม้อผิดหม้อ ผิดหม้อผิดหม้อ เออถอยหลังถอยหลัง เดินไปทางซ้ายมือ ซ้ายมือ
ถูกแล้วค่ะถูกตามตำแหน่งเลยอันนี้ถือว่าชนะเลยค่ะ
โอ้โห ปั้นยังงมหาอยู่เลย อ้าวปั้นก็ถูกเหมือนกัน
เอาละ อ่ะ
อ้าวโยดเดี๋ยวพี่แจ็คจะให้ทุกเราเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาดูว่าทีมไหนจะชนะนะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตีหม้อเลย คุณป้าลุงครับ
ค่ะ
เด็กๆดูจะสนุกสนานกันมากเพราะอันนี้มีการลุ้นแบบว่าปิดตามองอะไรไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ปิดตาตีหม้อนี่เป็นชื่อที่คุ้นเคยกันมานะครับและการเล่นนี้ก็ยังคงเล่นกันอยู่ในปัจจุบันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สมัยก่อนล่ะครับ หม้อมันไม่ได้หาง่ายขนาดนี้
โอ้ใช่ค่ะแล้วก็เป็นของมีค่าราคาแพงด้วย
นั่นสิ
เขาก็จะใช้วัตภาชนะอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ว่าจะหาอาจจะเป็นกะลา จะเป็น ถัง
อะไรอยู่ใกล้ตัวที่บางทีอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
หรือบางทีมันอาจจะแตกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะก็สามารถที่เอามาเป็นอุปกรณ์ในการเล่นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแบบนี้เด็กๆปิดตาตีหม้อเขาจะได้อะไรจากการเล่นอันนี้ครับ
โอ้ได้มากเลยเป็นการเด็กจะต้องฝึกสมาธิที่จะฟังเมื่อเขาถูกปิดตาแล้วเขาจะมองไม่เห็นพอมองไม่เห็นสิ่งเดียวที่จะนำทางเขาได้ก็คือสมาธิในการฟังฟังแล้ววิเคราะห์สิ่งที่กำลังเพื่อนกำลังบอกว่าควรจะไปในทิศทางไหนแล้วทำตาม
การใช้ประสาทสัมผัสของเราในทุกๆส่วนเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ได้มหาศาล
ค่ะ
ลองแยกดูไม่ใช้ตาลองใช้แค่หูดู
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน
ใช่ค่ะ